เอา
มาจากโรงเรียนบ้านโคกอีโดยเนาะ
ตะแบก
โคกอีโดย <laughs> ชอบใจโคกอีโดยมันไม่เกี่ยวกับโรงเรียนดอก เดี๋ยวผมทำให้นะครับรองทรงสูง ดูวิธีตัดของผมนะครับผมจะตัดเป็นรองทรงสูงครับ คือง่ายๆเลยคือ เพราะคนนี้เป็นขาประจำของช่างอ้อนนะครับช่างอ้อนบาร์เบอร์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะครับเนาะ อยู่ในยูทูบเบอร์อ.อ้อนกันงาช่างหล่อ ถ้าอยู่ใน TikTok ก็งูดินประมูลสี ถ้าอยู่ใน ทุลักทุเลโปรโมชั่นก็อยู่ในกรุงเทพ แถวปทุมธานี ครับนี่ผมตัดให้ดูลงทรงสูงก็ทำงี้แหละครับ ปึ๊บ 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 แล้วเวลาตัดด้านข้างก็ทำงี้ ให้ดูชัดๆนี่ถ้าลองทรงสูงก็จะขึ้นให้ดูอย่างนี้ขึ้นเป็นเบอร์2ไว้ก่อน แล้วก็ปรับฟันลง3กิ๊ก แล้วก็ตัดอย่างนี้ เพราะว่าต้องตัดแหละครับเพราะว่า เงินดิจิตอลออกมาแล้วเราต้องตัดผมให้หล่อไปสแกนใบหน้าเราจะได้รับใช้ประเทศชาติเขาแจกให้เราฟรีอยู่แล้วเนาะ
<coughs> โอ้ยเพิ่งบวชศึกวางของเขาภาษาเนาะ
โอ้บวชอยู่จักวัน
11 วัน
โอ้ บวชอยู่11 วันปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหน
วัดบากศาลา
บ้านทารา มาดูข้างหลังนะครับเนี่ย ต้องให้ตัดสั้นๆไว้ก่อนแหละเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ เราคุยกันบ้างวะ
คุยเรื่องอะไร
ตั้งแต่บวชเป็นพระมาเนี่ยรู้สึกว่าจะนิสัยดีกว่าเก่าเยอะอยู่เนาะ
โอ้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะ ยังเลี้ยงควายอยู่คือเก่าไหมเดี๋ยวนี้
เหลืออยู่ เกือบ30ตัว
เหลือ30ตัว ฉันก็แต่งเพลงไปอยู่เด้แต่งเพลงให้แกนะ
นี่
แต่งไปใน YouTube อะ แต่งว่าคนเลี้ยงควายคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธ.ก.ส.ว่ะฉันแต่งไปเด่น
นี่
แต่งลองไปในเพลงนี่
อืม
คนกดตามอย่างมากเลย นี่ให้ดูด้านหลังปึ๊บนี่ ฉันพวกไอดอลเขาชอบตามดูตรงนี้ เขาชอบตามดูว่าอาจารย์อ้อนตัดผมลองทรงให้ดูหน่อย ตัดผมลองทรงให้ดูสวยๆหน่อยวะ วิธีตัดโดยใช้หวีสร้างแบบโดยหวีใช้หวีใหญ่เป็นตัวบังคับปรับฟันลง3 กิ๊ก แล้วก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้มันจะหายเป็นขอบเลย ถ้าเราเลื่อนหวีอย่างนี้เทคนิคมันคือสไลด์หวีขึ้นอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวชาวเน็ตเขาจะตามดูเองว่าการสไลด์หวีขึ้นเนี่ยมันทำให้ผมหายเป็นขอบถ้าเราไปงัดหวีอย่างนี้มันจะเป็นขอบนะ เราสไลด์หวีขึ้นอย่างนี้ โดยให้หวีตัดกับลำตัวนี่45 องศา ครับ เนี่ยตัดลำตัวอย่างนี้แล้วหงายฟันหวี20 องศา แล้วก็ลากตัวนี้ขึ้นปรับฟันลง3 กิ๊กแล้วก็ทำอย่างนี้มันจะทำให้นวลไม่ต้องใช้หวีเลยทำอย่างนี้ กึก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  มันจะทำให้ผมนวลกลมกลืนเลย สำหรับคนหัดใหม่จะถนัดแต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นช่างแล้วก็ยอมด่ายอมติมาเถอะช่างอ้อนยอมรับได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องตัดผมเนี่ย ถ้าเรื่องอื่นไม่เอาเรื่องแฟนก็ไม่เอา เรื่อง หาคู่ก็ไม่เอา
เออ ระดับสอนราชภัฏมาแล้วเนาะ
ฮะ
ระดับไปสอนราชภัฏมาแล้วเนาะ
<laughs> มันก็มีเกาหลีอ่ะ เคยแต่งเพลงให้ดีเจแต่งให้เพลงนึงก็ ซามูไรญี่ปุ่นล่ะ นี่แล้วมาดูฝั่งนี้ทีนี้ปึ๊บ
นี่แต่มาตั้งกับช่างแล้วจำ
นั่นแหละพูดไป ช่างฝีมือระดับยูทูบเบอร์เนาะ คนติดตาม11ล้านวิวอ่ะเนาะ โดยเฉพาะพิมพ์คำว่าอ.อ้อนกันงานะอยู่ใน YouTube อ่ะเนาะ มีคนติดตาม300คน <laughs> 11ล้านวิวทรงชโดตีแปลง ทรงปลาดาวหลืบหินอย่างเงี้ยได้
มันทรงหัวเหยียบเลย
ทรงงัวเหยียบยังไม่เคยสักทีเอาไหมล่ะจะทำให้เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวทำทรงงัวเหยียบให้ งัวเหยียบมันจะแบนแต่เลย นะ ให้ดูด้านหลังด้านข้างด้านหน้า วิธีขึ้น ฉาบหวี เฉียงหวี45ปลายฟันหวีหงาย20องศาแค่นี้เลยครับเนี่ย45หมายความว่าตัดกับลำตัว หงายฟันหวี20องศาเลื่อนปัตเตอร์เลื่อนกับหวีขึ้นไปด้วยอย่างนี้ แล้วก็มาเล็งอย่างนี้ว่าตรงไหนไม่เท่ากันเล็งใส่กล้อง ตรงไหนมันไม่เท่ากันเราก็ดูอย่างนี้ คือเราหาฉากมันอย่างนี้เช่นว่ามันเอียงมัน ซ้ายมันขวาอย่างนี้เราก็ดู ทีนี้ ชาวเน็ตได้เห็นเป็นแนวทางแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาเรียนด้วย
มาเรียนด้วยครับ
ฟรี
ฟรี เสียเงิน 2,500 ให้ดูรอบหัวเลยครับ ให้ดูรอบหัวเลยนี่การขึ้นแบบปืด ปืด ปืด จะสวยไม่สวยผมจะแต่งอีกทีหนึ่ง โดยบริษัทดองโก้เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนผ้าคลุม บริษัทดองโก้มีดโกนโกนอย่างคมเลยแล้วก็ตัวนี้ผ้าคลุมนี้ เช่น ดองโก้นี่ให้ผมมาทั้งปัตเตอร์เลียนทั้งเครื่องมือทั้งเคมายทั้งอะไรทุกอย่างเลยครับขอบคุณครับเจ้าเน็ตครับสวัสดีครับ